พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสอง พระสูตรที่ยี่สิบสาม วัมมิกะสูตร สูตรแสดงข้อเปรียบเทียบด้วยจอมปลวก พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม พระกุมารกัสสปะนำปัญหาของเทวดาสิบห้าข้อติดต่อกันไปทูลถามว่าได้แก่อะไร ปัญหานั้นโดยใจความว่า พราหมณ์สั่งศิษย์ให้ขุดจอมปลวกซึ่งเป็นควันในเวลากลางคืนเป็นเปลวไฟในเวลากลางวัน ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงเฉลยว่า จอมปลวกได้แก่กายของมนุษย์ เป็นควันในเวลากลางคืนเพราะคิดเรื่องราวต่างๆเป็นเปลวไฟในเวลากลางวัน คือวุ่นวิ่งทำการงานด้วยกายด้วยวาจาในเวลากลางวัน พราหมณ์ที่สั่งให้ขุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศิษย์ผู้ขุดคือพระเสขะ สัตราที่ขุดคือปัญญา พระสูตรที่ยี่สิบสี่ รถวินีตสูตร สูตรแสดงข้อเปรียบเทียบด้วยรถเจ็ดผลัด พระผู้มีพระภาคประทับณเวรุวนารามใกล้กรุงราชคฤห์ พระปุณณมันตานีบุตรเป็นผู้ได้รับสรรเสริญจากภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในชาติภูมิเป็นที่แห่งหนึ่งในสักกะชนบทขึ้นแก่กรุงกบิลพัส พระสารีบุตรจึงถือโอกาสที่ท่านมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วไปพักกลางวันในป่า เข้าไปพบสนทนาธรรมะกัน ธรรมะที่สนทนากันนั้นคือเรื่องวิสุทธิความบริสุทธิ์หรือความหมดจดเจ็ดอย่าง มีความหมดจดแห่งศีลเป็นข้อแรก มีความหมดจดแห่งญาณทัศนะคือความเห็นด้วยญาณเป็นข้อที่เจ็ด ซึ่งพระปุณณะกล่าวว่า ท่านไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อวิสุทธิเพียงข้อใดข้อหนึ่ง แต่ประพฤติเพื่อความดับโดยไม่มีเชื้อเหลือเพราะวิสุทธิเหล่านี้เป็นเพียงเหมือนรถเจ็ดผลัดที่ส่งให้ถึงที่หมาย รถจึงไม่ใช่ที่หมายแต่ส่งให้ถึงที่หมายได้ ทั้งสองท่านต่างชื่นชมภาษิตของกันและกัน พระสูตรที่ยี่สิบห้านิวาปสูตรสูตรแสดงข้อเปรียบเทียบด้วยเหยื่อหรืออาหารสัตว์ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายถึงสมณพราหมณ์สี่ประเภท ที่ตกอยู่ในเงื้อมือของมารสามประเภท พ้นไปได้เพียงหนึ่งประเภท เปรียบเหมือนเนื้อสี่ประเภทที่ตกอยู่ในเงื้อมือของนายพรานผู้เอาเหยื่อล่อสามประเภทพ้นไปได้เพียงประเภทเดียว ทรงเปรียบโลกามิตรคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือกามคุณห้าด้วยเหยื่อล่อ เปรียบมารด้วยนายพราน เทียบบริษัทของมารด้วยบริษัทของนายพราน เปรียบสมณพราหมณ์ด้วยหมู่เนื้อ สมณพราหมณ์พวกแรกติดโลกามิตรไม่พ้นเงื้อมมือมาร จึงเปรียบเหมือนเนื้อพวกแรกที่เห็นแก่เหยื่อล่อของนายพราน สมณพราหมณ์พวกที่สองไม่ติดตอนแรกแต่ไปติดในตอนหลังคือไม่อดทนต่อความอดอยาก เปรียบเหมือนเนื้อพวกที่สองที่หนีเหยื่อตอนแรกแต่ทนอดไม่ได้ต้องมาหาเหยื่อในภายหลัง สมณพราหมณ์พวกที่สามไม่ติดอามิตรแต่ติดทิฏฐิความเห็นผิด เปรียบเหมือนเนื้อพวกที่สามที่ไม่ติดเหยื่อล่อแต่ถูกล้อมจับด้วยเครื่องมือจับสัตว์ สมณพราหมณ์พวกที่สี่ซึ่งไม่ติดอามิตรไม่ติดทิฏฐิไม่ประมาทจึงพ้นจากเงื้อมมือมาร เปรียบเหมือนเนื้อพวกที่สี่ซึ่งไม่ติดเหยื่อล่อและไม่ถูกล้อมจับได้ ตรัสแสดงข้อปฏิบัติคือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ และสัญญาเวทยิตานิโรธว่าไม่ใช่คติของมารและบริษัทของมารมารมองไม่เห็น